Pharmaceutical มีผู้เล่นกลุ่มไหนบ้าง วันนี้เรามาทำความ กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ในกลุ่ม Industry นี้เนี่ยก็คือตัว Big Pharma นะครับ ก็คือบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ขายยาในชีวิตประจำวันให้เรานะครับ หรือว่าเป็นผู้ผลิตตัววัคซีนโควิดก็ตามนะครับ อย่างเช่นตัว Pfizer นะครับ ตัว Sanofi นะครับ ตัว Novartis เป็นต้นนะครับ กลุ่มย่อยที่ สอง ใน sector นี้นะครับก็คือตัว Biotech Company นะครับ Biotech Company เนี่ยก็คือการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการวิจัยและพัฒนาเพื่อคิดค้นการรักษาแบบใหม่ๆนะครับ เช่น การใช้การสั่นเพื่อรักษาโรคนิ่วในไตเป็นต้นนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นหุ้นเทคโนโลยี biotech ตัวเล็กๆในตลาดนะครับ แต่ว่าถ้าวิจัยสำเร็จและใช้ได้จริงเนี่ยหุ้นก็จะเติบโตอย่างมาก กลุ่มที่ สาม ใน industry นี้นะครับก็คือตัว Clinical Trial Translation หรือ ซี ที ที นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ไปทดสอบยาทำการวิจัยยานะครับให้กับบริษัทใหญ่ๆนะครับ คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาวิจัยยามาเสร็จแล้วนะครับเขาก็ส่งยาให้กลุ่มนี้เพื่อทำการทดลองในกลุ่มตัวอย่างนะครับ แล้วก็บันทึกผลดูว่ายาเนี่ยมีประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มสำคัญเหมือนกับ outsourcing ในการตรวจเช็คยาว่ายามีประสิทธิภาพตามที่บริษัทกล่าวอ้างหรือเปล่านั่นเองครับ กลุ่มที่สี่นะครับก็คือตัว drug maker นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นโรงงานผลิตยานะครับ ซึ่งเขามักจะผลิตยาที่หมดตัวสิทธิบัตรไปแล้วนะครับ เช่นตัวยาพาราเนี่ยแต่ก่อนเขาก็มามีการวิจัยใช่ไหมมันก็จะติดสิทธิบัตรนะครับ แต่พอหลังจากสิทธิหมดสิทธิบัตรไปเนี่ยหลาย ๆ บริษัทก็มาผลิตยาพาราเพื่อขายได้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าตัว drug maker นะครับ กลุ่มถัดมานะครับก็คือตัว Pharmacy Benefit Manager นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นตัวกลางระหว่างลูกค้ากับบริษัทยานะครับ คือตัวกลางที่ไปเจรจาราคายานะครับ เพื่อซื้อยาจำนวนมาก แล้วเอามาขายให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ลูกค้าในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นผมก็คือคนธรรมดาทั่วไปหรือบริษัทประกันก็ได้นะครับ โดยลักษณะการทำกำไรของตัว Pharmacy Benefit Manager เนี่ย สมมุติเขาไปซื้อยามา ร้อย บาทนะครับเขาอาจจะเอามาขายให้เรา ร้อยยี่สิบ บาท ก็คือ ยี่สิบ บาทเนี่ยเขาจะได้กำไรไปนั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายใน industry นี้ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือตัวโรงพยาบาลและคุณหมอทั้งหลายนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นผู้แทนยาจากบริษัทต่างๆเนี่ยพยายามไปขายยาให้คุณหมอเพื่อให้หมอเนี่ยนำยาจากบริษัทนั้นๆมาจ่ายให้ผู้ป่วยนั่นเองครับ และนี่คือภาพรวมของ Industry Pharmaceutical ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ